ฉันถ่ายคลิปไว้แล้ว คุณปีนขึ้นมาได้ยังไง ฉันถ่ายคลิปไว้แล้ว คุณปีนขึ้นมาได้ยังไง เมารถนี่อย่างที่เครื่องสั่นสองสั่นสาม
โอ้นี่ยังพูดดีนะ
แต่คำพูดนั่นคือชื่อเฉือนนะฉันถ่ายคลิปเอาไว้แล้วกล้าดีกับคลิปเหรอ
ฉันถ่ายคลิปไว้แล้ว
เออเหมือนกับขู่ว่าอย่าเขามานะถ้าเขามาเนี่ยฉันเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจแน่นอนครับ
เออ ค่ะ
สุดท้ายเขามาโพสต์ใน TikTok ฮะ
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าเค้กนิดหน่อยฮะเขาบอกว่าจู่ๆเนี่ยมันมีโจรเนี่ย
เมารถนี่อย่างที่เครื่องสั่นสองสั่น
ปีนขึ้นต้นไม้หน้าบ้านเขา
ค่ะ
ไม่รู้จะจะไปทำอะไรหรือว่าจะขโมยอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะหลังจากนั้นพอเขาตะโกนเหมือนขู่ไว้แล้วเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มารับโจรคนนี้ ขี่หนีออกไปเลยฮะ
ค่ะ
จังหวะนั้นเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจฮะเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นประมาณตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองเขาก็มาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเขาควรจะทำยังไงกับต้นไม้ต้นนี้ดีก็อย่างที่เราพูดกันไปตอนแรกอะว่า
อืม ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่มันก็มีข้อดีของมันแต่ข้อเสียสำหรับเขามันก็มีเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
แล้วมีการเขียนแฮชแท็กไปถึงผู้ว่าชัชชาติด้วยนะฮะแล้วก็เขียนบอกพิกัดบอกว่าตรงนี้มันคือเขตวัฒนา
เมารถนี่อย่างที่เครื่องสั่นสองสั่น
ล่าสุดนะครับเจ้าของบ้านโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้มันคือแถวแถวหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง คนร้ายมันไม่มีแค่สองคนนะตอนแรกเราคิดว่ามีสองคนถูกไหมก็คือคนที่ปีนเข้ามาแล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับไปไปมาคนร้ายมันมีสามคนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือจังหวะที่โจรคนหนึ่งมันขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดชะเง้อดูเหมือนสายสื่อสารหน้าบ้านเขาอะ ก่อนที่อีกคนหนึ่งสะพายกระเป๋าย่ามเดินหายเข้าไปกับความมืดนะคุณผู้ชมสังเกตดูดี คาดว่าไอ้คนที่หายไปเนี่ยน่าจะปีนขึ้นมาบนต้นไม้หน้าบ้านเขาเนี่ยแหละครับส่วนที่เหลือก็คือขี่รถไปซ่อนก่อน
ฉันถ่ายคลิปไว้แล้ว
ผ่านไปสักพักหนึ่งฮะพอเจ้าของเห็นแล้วก็ตะโกนไล่นะฮะไอ้โจรที่มันขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มันก็ขี่มาจอดหน้าบ้านแล้วก็รับที่เหลือเนี่ยหนีไปเลยครับ คือกล้องวงจรปิดนี้ฮะคุณผู้ชมกลายเป็นหลักฐานอย่างดีที่เจ้าของบ้านเอาไปแจ้งความกับตำรวจสน.
เมารถนี่อย่างที่เครื่องสั่นสองสั่นสาม
คลองตันฮะเขาบอกว่าหลังโทรไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาถึงเร็วนะ
ค่ะ
อันนี้เขาชมตำรวจฮะบอกว่าไม่เกินเจ็ดนาทีตำรวจมาถึงที่หน้าบ้านเขาเลยแต่มาเหมือนกับว่าสวนกับคนร้ายไปนิดเดียว
ไม่ทันหรอก ตำรวจไม่เกินเจ็ดนาทีแต่คนร้ายไม่เกินหนึ่งนาที
<laughs> เร็วกว่าไง
เร็วกว่าตำรวจ
เออก็เลยขี่สวนออกไปครับสุดท้ายยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยเธอเชื่อบอกว่าคนร้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาที่บ้านของเธอหรอกเหมือนกับว่าปีนต้นไม้เพื่อไปตัดสายสื่อสารที่หน้าบ้านมากกว่าแต่นี่ไม่รู้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันอาจจะปีนเข้ามาก็ได้ถ้าเห็นข้าวของมีค่านะครับ
ค่ะ
ชาวโซเชียลฮะปรากฏว่าก็บอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าไอ้แบบเนี้ยต้องโดนน้ำร้อนลาดสักหน่อย
อ๋อ
โอ้โหโหดเหมือนกันนะ
โหดมาก
โหดเหมือนกัน
ค่ะโหดมาก
นะ บางคนบอกว่าเจตนามันชัดเจนโอ้โหมากันหลายคนนี่เหมือนกับว่าตั้งใจวางแผนมาเป็นอย่างดีฮะบางคนก็แนะนำบอกว่าเลี้ยงหมาสิต้องพันบางแก้วด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะได้เอาไว้เห่า
ไล่โจรแต่บางทีปากมันเปราะเพื่อนบ้านเดินผ่านมันก็เห่าไงเพื่อนบ้านรำคาญอีก
เออไล่ ใช่ไหมบางคนบอกว่า ตัดต้นไม้เลยดีกว่า
ค่ะ
ตัดต้นไม้เลยดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะปีนเข้ามาในบ้านเราได้เหมือนกันฮะ
ค่ะ
คือแบบนี้มันพูดยาก
อ่า
บางคนบอกว่าต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้กว่ามันจะขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้เวลาหลายสิบปี
ค่ะ
นะแล้วไปตัดง่ายๆแบบนี้มันก็เสียดายแต่ในมุมของคนที่อยู่หน้าบ้านตรงนั้นน่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอันตรายสำหรับเขาไง
ค่ะ
ฝากสำนักงานเขตด้วยละกันคือบางทีมันอาจจะไม่ต้องตัดทั้งต้นหรอกไปตัดพวกกิ่งก้านอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นนิดนึงก็น่าจะดีขึ้นนะ
ตัดแต่งกิ่ง ค่ะแต่ปกติเขตเขาก็จะมีรอบของเขาแล้วแหละในการตัดแต่งกิ่งแต่ถ้าหากว่ามันมีอะไรฉุกเฉินแจ้งเขตไว้ก่อนเขาจะลัดคิวแล้วก็มาทำให้แหละก่อนแจ้งกับสำนักงานเขตกันได้นะคะ
ใช่